วันนี้เสนอนิทานเรื่องกวางหลงเงา เป็นนิทานที่ให้ข้อคิดสาระดีๆ และคติสอนใจเป็นอย่างดี สำหรับเพื่อนๆน้องๆทั้งหลาย การครั้งหนึ่งนะ ใจกลางป่ากว้างอันไพศาล มีกวางตัวหนึ่งกำลังกินน้ำจากลำธารน้ำที่ใสสะอาดในขณะที่มันก้มลงไปจะดื่มอยู่นั้น มันก็เห็นเงาสะท้อนในน้ำเป็นภาพเขากวางอันสง่างามเปล่งประกายท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่งลงมา ทำให้เกิดลวดลายแวววาวบนผืนน้ำ เขาของข้าช่างสวยงามเหลือเกินที่จะบรรยาย เจ้ากวางกล่าว มันงดงามราวกับมงกุฎเลยทีเดียว เจ้ากวางพินิจเงาของมันอยู่เนิ่นนานจนสายตาเหลือบไปเห็นขาเรียวเล็กของตัวเอง มันถอนหายใจ ขาที่เรียวและอ่อนแอขนาดนี้ มันทำลายความสมบูรณ์ของร่างกายของข้าเสียจริงดูแล้วไม่เหมาะสมกับตัวข้าเลย ไม่เหมือนกับเขาของข้าเลยที่สวยงาม จากนั้นอีกไม่นานเท่าไรก็มีนายพรานและสุนัขล่าเนื้อของพวกเขาก็กำลังล่าสัตว์ได้ประชิดเข้ามาใกล้ เสียงของพวกเขาดังก้องไปทั่วป่า เมื่อเจ้ากวางได้ยินดังนั้น จึงรีบวิ่งหนีด้วยสัญชาตญาณตัวมันเอง ขาของมันก้าวอย่างว่องไวและคล่องแคล่ว ทำให้มันวิ่งผ่านป่าจุดนี้ได้อย่างง่ายดาย แต่อนิจจาขณะที่วิ่งผ่านต้นไม้มากมาย เขาอันสวยงามของมันก็เกี่ยวเข้ากับกิ่งไม้เขากวางอันสวยงามของมันไปติดอยู่ที่กิ่งไม้ที่รกรุงรัง ทำให้มันไม่สามารถวิ่งหนีได้อีกต่อไปนี่เป็นเพราะเขาของเราเอง จนกระทั่งหมาล่าเนื้อประชิดเข้ามาใกล้จนเจ้ากวางรู้สึกได้ว่าภัยกำลังจะมาถึงตัว มันคร่ำครวญกับตัวเองว่าข้ามันช่างโง่เขลาเสียจริง ข้าดูหมิ่นขาเล็กและเรียวไม่สวยงามแต่มันยังพาข้าไปยังที่ที่ปลอดภัยและช่วยชีวิตข้าได้ จิตใจของตัวข้าเอง กลับไปยกย่องเขาอันไร้ประโยชน์นี้ที่กำลังจะนำหายนะมาสู่ข้าเขาที่สวยงามของข้ามาติดอยู่ที่กิ่งไม้จนขยับไปไหนไม่ได้เลย สุดท้ายข้าต้องตายเพราะเขาเช่นนั้นหรือ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบ่อยครั้งสิ่งที่เรามองข้ามหรือดูหมิ่นอาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในยามจำเป็น